ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Philip the Screamer นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมฟิลิปนะฮะและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ Counter Strike Global Offensive นะฮะก็ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะฮะสาม key นะฮะ เห็นโชคดีกันเหลือเกินนะฮะ ตอนนี้เรานะฮะ key หนึ่งนะฮะ ทำไงวะแม่งโชคดีกันที่ผายเลย ทำไงดี หนึ่ง เอ้ย ขอสักอันเถอะวะ โอ้ ไอ้สัส ดูดิ เกียร์อะไรวะ อุ้ย Factory New ด้วยเย็ดแม่ อุ้ยมี Factory New ด้วยแหละ นะฮะเราเสียไปละคีย์หนึ่งนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวทำอะไรดีวะ ขอนะฮะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะช่วยดลบันดาลให้ผมเนี่ยได้สักอันด้วยนะฮะ ถ้าได้นี่ ให้เลยครับหัวหมูเลยครับขาหมูด้วยอะนะฮะ หนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองไป โอ้ยเฮีย ขอสักอันไม่ได้ไงวะคือ กูมีซ้ำแล้วอะ เกรดแม่งก็ซ้ำกัน อีดอก เอามาหาแปะอะไรดิ อันสุดท้ายแล้วเว้ย โอ้ย หาเจ๊งจริงๆกู จะกลายเป็น ฟิลิปหาเจ๊งแล้วนะฮะ <laughs> คือแม่งเสียคีย์ไปแบบ เป็น10อะ ไม่เคยแบบได้ของดีๆสักอันนะฮะ เออ ทำไงดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอแบบ ให้เป็นสักขีพยานนะฮะแป๊บนึงฮะ พักคลิปแป๊บนึง มาฮะเรามาต่อกันนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะฮะ โอเคครับผม วันนี้นะผมอยู่กับคุณอ้ำนะฮะเพื่อนผมเองนะฮะ The Back Whiter นะฮะทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ทักทาย YouTube หน่อย
ครับผม นะ
นะฮะแล้วก็อีกคนนึงครับท่าน
ครับน้องผมเองครับ
น้องวิกเตอร์นะครับทักทายท่านผู้ชมหน่อย นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่อัดกันงี้เลยเหรอ
ก็ ใช่แล้วนะฮะ มา
เดี๋ยวผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยเขาแล้วเดี๋ยว
key สุดท้ายเพื่อน key สุดท้ายให้ทายว่ากูจะได้ปืนอะไร อ่ะ
ผมคิดว่าคุณอาจจะได้ปืนที่ตันมาก็ได้นะครับผม
กูมีตัวเลือกนะเว้ยเพื่อนปืนซ้ำกับ
ครับหน้า
ว่า
อันเมื่อกี้กับปืนกาก
กูคิดว่ามันน่าจะเป็นของที่ดีอยู่นะ
เหรอ โอเคกูเริ่มมีกำลังใจแล้วเพื่อน
แค่คิดว่านะ
ไม่เลี้ยวดิ
แค่คิดว่าก็ดีแล้วเพื่อนมา
แค่คิดว่า แล้วก็ดูของความสาม
key สุดท้าย
โอ้ มาเลยตอนยิง
กูมีกี่ key วะเนี่ย
ยังเลยพี่
กูมีเพื่อนกูมี23 key ไว้1 2 3 4 5
เดี๋ยว23คีย์เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราตอนนี้คีย์กูจะตายแล้ว
กูมี23 key ไว้เพื่อน
จ้า
กูจะเลือกเปิดอันไหนก่อน เริ่มจากอันแรก
เปิดอะไรดิจ้า
เริ่มจากท่านแรกนะครับท่านแบ็คไวเตอร์นะครับ
เชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
คุณแนะนำให้ผม
เออ
อันไหนก่อนครับ
แทบตายเลยเหรอ
ผมคิดว่าอันแรกนะครับผมน่าจะเป็นเปิดประเดิมได้ดีที่สุดนะครับ
กูเสียไป3อันแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับตอนนี้มีอยู่ key ให้เปิดอยู่1อันครับแต่มีกล่องอยู่23กล่องคุณให้ผมเลือกอันไหนครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องที่สี่นะครับ
กล่องที่4ใช่ไหมครับแล้วต่อไปนะครับคุณวิกเตอร์นะครับว่าไงครับ
พี่ 13ให้โชคพี่13ให้โชค
13เหรอ
ได้ข่าวว่า13ได้โชคร้ายไม่ใช่เหรอครับผม
13ให้โชคใช่ไหม13บวก4เป็น17เพราะฉะนั้น
เจ็ด
เอาครับ
เอามือสบายใจ
17หาร 2ได้เท่าไหร่ 17หาร 2 17หาร 2
มันต้องเป็นเลข8 อ้าว 17หาร 2 มันจะ
17 ทางสองได้แปดไปปลาย
8.5
8
8.5
8.5งั้นปัดขึ้นเป็น9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เอาไป เย้มันล้มแล้ว
เฮ้ยโอเค
เย้มันรวมแล้ว
แล้ว
เรามานับ1ถึง3กันนะครับท่านทั้งสองครับ1
หนึ่งถึงสาม
2
บอกแล้ว
3 1 2 3เปิด
และ5งง
โอ้
ของกากใช่ไหม
คุย ปืนที่อะไรเนี่ยเอามาให้กูเนี่ย
ทำไมได้ฟรีเนี่ย
MP9 โอ้
ร้องไห้ดังๆไหมจ๊ะ
โอ้ยคือ
เยี่ยมยิ้มเลย
โอ้ยคือเมื่อตอนนั้นจะได้ AWP แล้วไอ้ศาสตร์ลายโคตรสวยแม่งโอ้
เดี๋ยวธนูอ๋อนึกว่าธนูหายตกใจหมด
โอ้
จ้า
เฮ้ย นี่แม่งได้ปืนที่อะไรเนี่ย
เยี่ยมเดี๋ยวผมไปเล่นไปเอาสมุไรมาเล่นนะกับ
MP9 MP9 นะครับคุณอ้ำครับ MP9 Dart นะครับ
จริงแล้ว พี่
โอเคครับผมผมมาแค่นี้แหละครับพวกคุณสองคนครับ
ครับ
ครับผม
อ้าว
ครับผมผมครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ปล่อยไอ้2ตัวนั้นเล่นเกมไปนะครับ ตอนนี้ก็แยกมาแล้วนะครับ ก็คีย์ทั้งหมดนะครับที่ผมอัดมาตั้งแต่ part 1นะครับ ก็ ซื้อมาจากร้านไมค์เกมช็อปนะฮะหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นเลยครับ ก็เป็น คีย์ที่มาจากท่านไม้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์นะครับ ด้านล่าง description นะครับ ก็ไปเลือกซื้อไปอะไรได้นะครับ เกมก็ถูกนะครับ คีย์ก็ถูกนะครับ แถมเจ้าของร้านก็ใจดีด้วยนะครับ หล่อด้วยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็ คือไม่ได้สักทีอะนะฮะ คือจะท้อแล้วเนี่ย นะฮะ ดีที่สุดในตัวก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะ มีเป็นคาสิฟิลเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาเปิดกล่องฮันแมนกันนะฮะ เราจะมาเปิดกล่องฮันแมนนะฮะ ถึงแม้มีดมันจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขอนะฮะ ขอแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็นายฟิลิปก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ